สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกระซิบหลอนนอนเต็นท์ค่ะ ในค่ำคืนนี้นะคะ เราจะพาคุณดำดิ่งไปสู่เรื่องราวสุดหลอน กับปริศนาเรือผี Mary Celeste ค่ะ ล่องลอยไร้ลูกเรือ แต่โต๊ะอาหารยังจัดอยู่ค่ะ และเรื่องนี้นะคะยังคงเป็นปริศนามาจนถึงปัจจุบันค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วจงระวังตัวไว้ให้ดี เพราะว่าวันนี้คุณอาจจะไม่ได้นั่งฟังเพียงแค่คนเดียวค่ะ จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมลี้ลับนี้นะคะ เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปีคศ 1872 ค่ะ โดยเรือลำหนึ่งที่มีชื่อว่า Mary Celeste ได้ถูกค้นพบว่าลอยเคว้งคว้างท่ามกลางมหาสมุทรแอตแลนติก โดยไม่มีลูกเรือแม้แต่คนเดียวค่ะ ทั้งๆที่เรือก็ยังคงอยู่ในสภาพดี อาหารทุกอย่างยังอยู่บนโต๊ะจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ น้ำจืดยังเหลืออย่างเพียงพอค่ะ เสบียงทุกอย่างยังอยู่ครบ และไม่มีร่องรอยการต่อสู้ หรือความเสียหายหนักหนาใดๆค่ะ ต่อมานะคะสืบพบว่าเรือลำนี้เป็นของกัปตันเรือที่มีชื่อว่าเบนจามินบริกส์ค่ะ ซึ่งเดินทางพร้อมกับภรรยาที่มีชื่อว่าซาร่าบริกส์และลูกสาววัย2 ขวบโซเฟียบริกส์ค่ะ รวมไปถึงลูกเรืออีก 7 คน โดยพวกเขาทั้งหมดนะคะเดินทางออกจากท่าเรือในนิวยอร์กเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน ปีคศ 1872 ค่ะ มุ่งหน้าไปยังอิตาลี แต่ก็ยังไม่เคยถึงจุดหมายเสียทีค่ะ การค้นพบเรือ Mary Celeste นะคะ ถูกค้นพบโดยเรือสินค้าที่มีชื่อว่าไดกาเทียค่ะ ที่แล่นผ่านบริเวณใกล้กับหมู่เกาะอาซอเรส โดยลูกเรือของเรือไดกาเทียเนี่ยพบว่าไม่มีใครอยู่บนเรือเลยแม้แต่คนเดียว แต่ของใช้ส่วนตัว เสื้อผ้า และเอกสารเดินเรือทุกอย่างยังอยู่ครบค่ะ แต่กลับมีเพียงสิ่งเดียวที่หายไป นั่นก็คือเรือชูชีพของเรือ Mary Celeste นั่นเองค่ะ และจากการตรวจสอบยืนยันนะคะว่าไม่มีร่องรอยความเสียหายร้ายแรง หรือโจรสลัดมาโจมตีใดๆค่ะ เรือยังคงสามารถแล่นต่อไปได้โดยไม่มีปัญหา และไดอารี่ของกัปตันยังระบุไว้ว่า ในวันที่ 25 พฤศจิกายน ทุกอย่างยังคงเป็นปกติ และหลังจากนั้นก็ไม่มีบันทึกใดๆอีกเลยค่ะ แต่ก็มีทฤษฎีต่างๆนะคะ ที่พยายามอธิบายที่เกิดขึ้นนี้ 5 ทฤษฎีด้วยกันค่ะ 1 ก็คือภัยธรรมชาติ โดยบางคนก็เชื่อว่าอาจเกิดพายุใหญ่หรือสึนามิที่ทำให้ลูกเรือต้องสละเรือ และเรือก็ยังอยู่ในสภาพดี โดยไม่มีร่องรอยน้ำท่วมใดๆค่ะ ทฤษฎีที่ 2 คือการก่อกบฏหรือฆาตกรรมหมู่ บางคนก็เชื่อว่ามีลูกเรือก่อกบฏหรือเกิดเหตุฆาตกรรมบนเรือขึ้นค่ะ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีหลักฐานของการต่อสู้หรือรอยเลือดเลยแม้แต่น้อย ทฤษฎีที่ 3 คือก๊าซระเหยจากแอลกอฮอล์ค่ะ โดยความที่เรือ Mary Celeste เนี่ยบรรทุกแอลกอฮอล์อุตสาหกรรมเป็นจำนวนมากนะคะ บางทฤษฎีก็เชื่อได้ว่าไอแอลกอฮอล์อาจจะรั่วและเกิดระเบิดเล็กๆทำให้ลูกเรือแต่ละคนแตกตื่นและลงเรือชูชีพค่ะ แต่ก็ไม่มีร่องรอยการเผาไหม้หรือกลิ่นตกค้างใดๆเช่นกัน ทฤษฎีที่ 4 นะคะ โจรสลัดหรือการปล้นเรือ โดยมีข้อสงสัยว่าอาจมีโจรสลัดปล้นเรือและลักพาตัวลูกเรือไป แต่ทรัพย์สินและสินค้าในเรือก็ยังคงอยู่ครบค่ะ ทฤษฎีสุดท้ายคือเหตุการณ์เหนือธรรมชาติค่ะ โดยบางคนก็เชื่อว่ามีสิ่งลี้ลับเช่น สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา หรือมีสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่ก็ไม่มีเหตุการณ์หรือหลักฐานใดๆสนับสนุนในเรื่องนี้ค่ะ บทสรุปของปริศนาเรือผี Mary Celeste นี้นะคะ พบว่าจนถึงทุกวันนี้ การหายตัวไปของลูกเรือ ก็ยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ทะเลค่ะ และไม่มีใครรู้ว่าพวกเขานั้นหายไปไหน และทำไมพวกเขาถึงละทิ้งเรือไป ทั้งๆที่มันก็ยังสามารถเดินเรือต่อไปได้ค่ะ เรื่องนี้นะคะทำให้เรือผี Mary Celeste กลายเป็นหนึ่งในตำนานเรือผีที่มีชื่อเสียงมากที่สุด และยังคงถูกพูดถึงในแวดวงนักสืบและนักประวัติศาสตร์จนถึงปัจจุบันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนจบไปแล้วกับเรื่องราวของปริศนาเรือผี Mary Celeste ค่ะ คุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้นบนเรือกันแน่ และสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนบนเรือแมรี่นั้น เป็นเพราะภัยธรรมชาติ การฆาตกรรม ก๊าซแอลกอฮอล์ การปล้นจากโจรสลัด หรือบางสิ่งลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในความมืดกันแน่คะ แล้วคุณล่ะคะคิดยังไง สามารถแชร์ความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวของค่ำคืนนี้ค่ะ สำหรับใครที่มีประสบการณ์หลอนๆ ประสบการณ์แปลกๆ หรือเรื่องลี้ลับสามารถทัก inbox มาได้ทางเพจ Facebook กระซิบหลอนนอนเต็นท์ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ฝันดีและราตรีสวัสดิ์ค่ะ